สวัสดีสำบายดีจ้า มื้อนี้ก็วันที่เจ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มื้อนี้จะพามาชมการแสดงของลูกเสือน้อย นักเรียน ป ห้า ป หก นั่งลง นักเรียนป ห้า ป หก นักเรียนประถม โรงเรียนบ้านด่านม่วน ตอนนี้แสดงอยู่โรงเรียนบ้านด่านม่วน ลูกเสือน้อยหกโรงเรียน มีโรงเรียนบ้าน พังเคนน้อย โรงเรียน น้องเต่า โรงเรียนนนตูม โรงเรียนบ้านขุมคำ โรงเรียนบ้านด่านห่าง มีหก มีหกโรงเรียนจ้ะ จะมีการแสดงละคร ช่วงกลางคืน การละเล่นหลายอย่าง ครูลู่จ้ะครูลู่นี่ น้อยจะออกไปแสดง เป็นเด็กปสามปโอปสี่ปห้าปหก อยู่ในวัยกำลังร่าเริงกำลังสนุกสนาน วัยที่กำลังร่าเริงสนุกสนานสดใส อยู่ในวัยสดใส กำลังม่วนกันจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มหนึ่งจ้ะเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม กินข้าวกินน้ำแล้ว ทำการแสดง การพักแรมด้วยจ้ะนี่นี่คือเป็นการมาพักแรมพักแรมอยู่ในโรงเรียนบ้านด่านม่วน ตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบล กำลังเดินอ้อมกองไฟ จะเป็นไฟสะท้อนแสงแน่ก็จะสลัวสลัว เพราะว่าช่วง เมื่อนี้ลมลมหนาวนะจ๊ะลมหนาวจะจุดไฟบ่ได้เลยต้องใส่ ไฟลีออนใส่ไฟฟ้า เสียบหลอดไฟ เพราะว่า ถ้าเราจะ ก่อกองไฟก็ กลัวลมลมแห้งเนาะจ้ะ ฝนก็จะมา ก็กลัว กำลังแสดงกันสนุกสนานกันใหญ่เลย ความสนุกสนานไร้เดียงสาของเด็กน้อย มาให้กำลังใจลูกหลานจ้า มาให้กำลังใจลูกหลาน มีข้าวต้มขนมก็มาฝาก ลูกฝากหลาน ให้กำลังใจเด็ก ใกล้จะปิดเทอมแล้วจ้ะใกล้จะปิดเทอมแล้วพักแรมแล้วเขาก็สอบ สอบเสร็จก็คือปิดในภาคเรียนของปีนี้